ลูกชายแห่งชาติจริงๆนะ
ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า
เพราะว่าผมก็อยู่อีกสามวันที่นี่อยู่อยู่ยาวๆนอนด้วย
นอนด้วย
กุหลาบกุหลาบใครบ้างวะ
ต้องนอนครับเพราะว่างานนี้เขาแบ่งเปอร์เซ็นต์ให้ห้าหมื่น ไม่ใช่พูดเล่นหยอกหยอกอยู่ที่ใจ
แป๊บหนึ่งนะคะ
นะ
บอกแล้วครับ
ให้
ครับ
อย่าบอกนะครับ
กุหลาบแม่บางออนห้าร้อยนะคะกุหลาบพี่หนุ่งหนิงหนึ่งพันนะคะแล้วก็ติดไหล่แม่นิตยานะคะสองข้างนะคะข้างละสองพันนะคะเดี๋ยวขึ้นเลยนะคะ ยังให้ได้ไหม ไรอันมาแล้วจ้า ไปแล้วค่ะไปแล้วไปแล้วข้างหน้าก่อน มาค่ะ เต้นเลยเต้นเลย อยู่ดีๆมาทำให้รักรักเธอ ติดไหลเลยป่ะติดเลยป่ะติดได้ ติดไหลแม่นิตยานะคะข้างละสองพันนะคะขึ้นแล้วนะคะ ให้ลุงจงกับป้าพิมพ์ติดให้นะคะ ขอบคุณแม่นิตยานะคะมงกุฎแม่แววนะคะเดี๋ยวจะไปมอบที่ริมน้ำนะคะเพราะเขาไม่ได้ให้เยอะนะคะ มงใส่ไม่ได้นะคะเดี๋ยวไปให้ที่รถนะคะ ดีนะคะให้ขึ้นไวดีมากเลย